เต้ย จรินทร์พรเคลื่อนไหวขอบคุณกำลังใจหลังอาเล็กประกาศจบความสัมพันธ์ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาพักใหญ่สำหรับสาวเต้ย จรินทร์พรกับหนุ่มอาเล็กธีรเดชเพราะทั้งคู่ไม่ได้ลงรูปคู่กันมาร่วมเดือน จนแฟนคลับเริ่มเป็นห่วงในความสัมพันธ์ และล่าสุดหนุ่มอเล็กก็ออกมายอมรับแล้วว่าได้ลดสถานะเหลือเพียงคำว่าพี่น้องเท่านั้น แม้จะจบความรัก 3 ปีไปอย่างน่าเสียดาย แต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ และยังพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอยู่เสมอ ซึ่งล่าสุดหลังจากมีข่าวเรื่องความสัมพันธ์ที่จบลงออกมา สาวเต้ยก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการลงรูปดอกไม้พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Love you #กำลังใจของเต้ย ซึ่งคาดว่าจะเป็นการขอบคุณแฟนคลับและเพื่อนๆ ทั้งในและนอกวงการที่เข้าไปมอบกำลังใจและปลอบใจสาวเต้ยที่กำลังเสียใจอยู่ โดยสาเหตุการเลิกรานั้นหนุ่มอเล็กบอกเพียงว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่พยายามปรับจูนกันมานานแล้วแต่ก็ไม่สามารถไปต่อได้